ตัวสามตัว
มาก่อนดู
อุ้ยอีกตัวนึง อุ้ย
เฮ้ย
ผิดอะไรอ่ะกูก็แค่เปิดตู้เสื้อผ้าแล้วก็เยี่ยวเข้าไป
แล้วใครทำความสะอาดพี่
เมียเก่า
โอ้ยเมียใหม่นั่ง
เฮียคำพูดนี้มัน พี่ตาอยู่บ้านพี่ตาอยู่บ้าน
ไม่เป็นไรพี่เออพี่อยู่บ้านเนาะมีใครหนูแต่ว่าหนูบันทึกเสียงไว้อยู่หนูเพิ่งกดอัดคลิปก่อนเข้าเกมมานิดนึงพี่ประมาณได้30 วิแล้วหนูได้เสียงพี่เต็มๆเลยพี่เอาปะ
ใครเล่นโมกอ่ะ
ยังไงโมกไม่เห็นเหรอโมกอ่ะ โมกไหมล่ะ
ไม่มีคนแบกครับเพราะว่าผมไปแล้วเจอกัน
อ่ะฮะอะไรนะ
ไม่ให้เธอไป บอกฉันสักคำแค่ไหนที่เธอต้องการฉันจะทำ
ไอบิว
ฮะ
เวลามึงลงคลิปอ่ะมึงบอกว่าอายุไม่ต่ำกว่า18 ปีห้ามเข้ามาดูด้วยนะ
ไอ้คลิปดังขึ้นมากูทำยังไงวะ
เกมนี้เล่นไงนะ
พี่ต้า
พี่ต้าผมรอพี่อยู่
กูโดนสโมก
อย่าตายนะทุกคน ไม่นะ
มันนี่เจ็บ
เฮ้ย
สไปร่นสไปร่น
One enemy remaining.
หน้าเลยหน้า
Last player standing.
ไปเลยไปเลย
นะครับ
เดี๋ยว
เจ็บมากมันลบ47เม็ดเดียวตายเลยเม็ดเดียวตายเลย
เดี๋ยวเม็ดเดียวตายเลยแต่กูยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลย
ผมยิงไม่โดนแต่พี่ยิงไปสองตัวเลยนะ
ขึ้นที่หนึ่งว่ะขึ้นที่หนึ่ง
เอ้ยเอเปล่าเอเปล่าเอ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 ชัวร์เอแน่นอนเอแน่นอน
ตัวดี energy กูเยอะไป
กูเชื่ออยู่ อ้าแม่มึงหัวกู
Last player.
มก
โอ้โห
กลาย
สวยจังไอ้คนนี้ดีดอะไรกันดีดอะไรกันดีดอะไรกันในพูดดิดีดอะไรกัน
Need a drop.
เนี่ย
สองคนมันเครียดแล้ว
ใครพอจะมีตังค์เอาต่อไปผมทำไมอ่ะก็ไม่มีตังค์ซื้อปืนใหญ่อ่ะดิ
ลงไปอยู่ที่โหลแล้ว
ดูผมทำมายากลให้ดู
มายากลอีกแล้วเหรอ ดูอยู่ดูอยู่ มายากลไม่น่ามาหรอก
โอเค
โอ้มิดสองเลยเหรอดูมิดไว้ดูหลังให้ ไม่รู้ทาง โอเลียน่าตายเหรือโอเมนสวยเหลือเจ็ดมิดเจ็ดมิด
Cutting their vision.
สวยค่ะ
Deep breaths, everyone. Your hearts are pounding.
ให้เขาทิ้งปืนน่ารักจัง
เก็บเลย
เฮ้ยเต้เต้เต้เกิดอะไรขึ้น
โหด
กูทักมึงได้แค่นี้แหละเดี๋ยวอีกสักท้ายเกมกูก็ทักมึงไม่ได้แล้วเต้เฮ้ย
เขารำคาญเราแล้วแหละ
ทุกคนโอเมนอยู่ไหนระวังรอมีตัววิ่งมาจากตรงนี้เดี๋ยวยิงให้
Last player standing.
Enemy removed.
ครับหนึ่งเป็นคนหนึ่ง
Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not.
เหลือน้องสาวกูคนเดียว
Spike planted.
ไม่ง่าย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 ถ้าพี่ฆ่าได้ตัวพี่สามารถช่วยเหลือเพื่อนได้อีกคนหนึ่งสบายสบาย
กูอยากช่วยเพื่อน
ไม่คือแบบพี่เดี๋ยวหนูยิงหลังให้พอกูยิงหลังปุ๊บกูมองดูแล้วก็เอ้าไอ้เหี้ยสองตัวหายไปไหนวะทำไมนายไม่ซื้อปืนทำไมนายปืนหายทุกตาเลยเนี่ย
ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่มีตังค์
ซื้อให้
ไม่เอา
ไม่นะเลียนะ smoke ให้หน่อย smoke ให้หน่อย
ไม่ต้องห่วงทุกอย่างมันง่ายมากเพราะมันเข้ามาแล้ว
One enemy remaining.
ใช่ป่ะ
ใช่มันลงมาตรงนี้
อยู่ไหนวะ
ชาวบ้านอย่างเงี้ย
พี่
เกาะมันไม่จำเป็น
พี่เปิด slow ตรงนี้ slow ไป
มันไม่จำเป็น
มาเล่นกับผมมาเล่นกับผม
ไม่นะ
ผมจะ cover พี่เองผมจะเป็นโล่โอ๊ย
Enemy spotted.
ไม่นะ
แต่ผม
เลีย
Still in sight.
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
โอ๊ยผมกระสุนหมดฆ่ามันฆ่ามัน
Barrier created. Your duty is not over.
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
รอก่อนรอก่อนพร้อมนะพร้อมนะมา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 สาม
น้ำแข็ง
สองหนึ่ง
Still in sight.
อยู่ขวาหรือเปล่าระวัง
โอ๊ย
Last player standing.
มันอยู่ขวา
One enemy remaining.
ไกลเลยพี่ต้าโอ้
Spike planted.
อันติโชว์ไป
เตะเตะจังหวะนี้เตะ
เต้จังหวะนี้
เฉิดฉาย
เต้ต้องแบบอันติเก็บสี่
ได้ครับผมโดนกดดันครับ
เฮ้ยโอ้ยเฮียยิงไม่โดนใครเลย สวยสวยเออเย็นเคพี่เต้เอาเรื่องครับโอ้โหพี่เต้แม่งโหดจัดเลยพี่เต้โอ้พี่เต้ทำไมไม่คิดจะหันหลังมาหาดูมึงเลยเต้ได้สีเหลืองเต้ได้สีเหลืองข้างหลัง
ปัง
เหลืองพ่อ
อะไรครับเนี่ย มาถ้าพี่มากับผมพี่ได้ยิงแน่
แกห้ามตายพี่ขอแค่นี้พอไม่มีชุบ
ๆผมจะไม่ตาย
ได้
พยายามไม่ตาย
มีอีก เฮ้ยสไปโรน
กระสุนหมด
One enemy remaining.
ครับ
เลน่าอยู่นี่เลน่าอยู่นี่
พี่จากนี้ไม่มีคนมาใช่ปะ
สวยครับ
ต้องเฮ้ยถ้าเราทำแบบเดิมเรามีโอกาสแพ้เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันอ่านเกมเรา
พี่ดูที่เดิมที่เดิมเลยพี่
พี่ไว้ใจผมไหม
เอาไว้ใจ
งั้นพี่ก็ทำต่อไป
ได้
เฮ้ยหน้าเอแน่เลยอ่ะ
น่าจะ A หมดเลยแหละหมดเลยหรือเปล่าโอเมนอยู่ไหน
One enemy remaining.
เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้พี่
ไอ้เจ้ามาละคือ
อะไร
มาจริงวันนี้
โดนไปถึง
เอาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่นะ
แฟด
กลับมา
ไป
เออยิงกลางอากาศเลยนี่
เฮ้ยยิงทะลุ มา
You just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into
สามตัว
มาก่อนดู
อุ้ยอีกตัวนึง
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชุบแล้วจังหวะนี้
Your duty is not over. No charges left.
แย่แล้ว
Backward.
Here.
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยเอสเอสจังหวะนี้ให้เอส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 
ข้างหน้าข้างหน้าอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
เฮีย
ไง
Last round in the half.
สะบัดโดนทุกตัว
โอ้ยไปไหนอ่ะ
ลืม
อยู่ตรงนี้เราได้แน่นอน
Joke's over! You're dead!
มันไม่มาไปดีกว่า
ไปด้วย
มานี่มันอยู่นี่พี่
ฆ่ามันฟรีทำไมไม่ฆ่ามันทำไมไม่ฆ่ามัน
เลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ทำไมไม่ฆ่ามันพี่ก็ถึงถามว่าทำไมไม่ฆ่ามันก่อนกูเก็บไม่ได้อ๋อลืมมันเปลี่ยนตาแล้วพี่ เปลี่ยนฝั่ง
อ๋อเออช่างมัน
วิวเดินตามวิวสามารถเดินตามใครได้บ้างวิวจะเข้าไปเป็น
Keep it up.
มานี่เดี๋ยวผมจะเป็นตัวโลให้เอง
ใน site มีเป้าใน site มีเป้า
มีใน site มีเจ็ด
สวยครับสวยครับเป็นปิดประตูยัง
ยัง
อิตี้
แล้ว
Reload.
ขวายัดเลยคลิกขวายัดเลย
One enemy remaining.
สวยครับอีกตัวหนึ่งขวามือสวยครับ
เย็ดเค มีปืนนางฟ้าเปล่า
วันนี้ทีมเรายังเอาเลย
I got your backs. Just
เอากันเก่ง
from the front.
ทำไมกูคิดดีไม่ได้เลยเอ้ยน่ากลัว
Smoke's down.
In sight.
อยู่ขวามี อยู่ขวามีอยู่ขวามีตรงนี้มี
Reloading.
ตรงนี้มี ในไซส์มีไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ในไซส์มี เอ็ดเลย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 
มือโบไม่โดนลงมาสาม
You were a
มี
Player standing.
อ่ะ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 
Last player standing. One enemy remaining.
ใส่เอฟ
หิวข้าวอ่ะ
กินไปไม่ใช่
หิวข้าวจังเจ็บท้องเนี้ย
อุ้ย
ต้าคะพี่ต้ากลับมา โอ้โห
เกือบตาย
อย่าให้ฉันตายไปเถิดหมอ นี่เป็นคำขอร้อง
อยู่ไหน
ของคน
อ้าวพี่เราหลังยิง โอ้โห โอดิน อ่ะหลังใหม่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีใครคิดจะ
Player standing.
โอ้หัวแล้วนะ
30 seconds left.
104ทุกคนเราแพ้มา3 ตาแล้วไม่ ไม่อยู่ดีเขาเปิดโปร
You're not.
ซ้ายมีเอ้ยระวัง
Get out of my way.
One enemy remaining.
มันปาคนอื่น มันปาคนอื่นแทบไม่โดนเลย
Spike planted.
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
เอา
Player standing.
เกือบไปแล้ว
Match point.
พวกมึงอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวอีกนะกูขอร้องพวกมึงแบบเป็นกองเชียร์ที่เชี่ยมากเลยกูบอกแค่เนี้ย กรุณาอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวขอบคุณค่ะมาชนะกันตานี้แหละ
ต้องแบบ
ตายตายเฮียยืนน้ำเฮียอะไรตรงนั้น ตายตายเฮียยืนน้ำเฮียอะไรตรงนั้น
อร่อย
กูเห็นทุกอย่าง
เงียบจะตบปาก
กูเห็นทุกอย่าง กูมัวแต่ขำไม่เหี้ยเลย
ช็อตตันครับ
Last player standing.
แล้วกูขำแห้งรอมึงจนกูโดนฟินิชยิงฟรีไป2 นัด ตายกลางอากาศเลยไหมล่ะมึง โอ้โหแม่นมาก
เราอยากชนะหรืออยากตลกอ่ะ ก็ถ้าอยากชนะเราจะต้องรอตรงนี้เนี่ยแหละเราห้ามทำเสียงห้ามทำอะไรเลยแล้วมันจะมีคนดันออกมาตรงนี้
ใช่มันจะมีเลียน่ากับเลสดันออกมา
มาเราเงียบไว้ นั่นมันมาจริงมันมาจริงมันมาจริง เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้ว
พี่มาเราพี่ตามหลัง พี่น่าอย่าตายพี่ขอร้อง สวยเราชนะแล้ว
เอามีดไปแทงมัน
มึงพูดว่าอะไรนะ
Attackers win.
เป็นไงได้คลิปยัง
ไม่
Failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me.